หนังสือพุทธวจนะ หมวดปฐมธรรม อย่าหูเบา 1. อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่า ฟังตามๆกันมา 2. อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่า กระทำตามๆกันมา 3. อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่า เล่าลือกันอยู่ 4. อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่า มีที่อ้างในปิฎก 5. อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่า การใช้เหตุผลทางตรรกะคาดคะเน 6. อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่า การใช้เหตุผลทางนัยสันนิษฐาน 7. อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่า การตรึกตามอาการ 8. อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่า ทนต่อการเพ่งแห่งทิฏฐิ 9. อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่า ฟังดูน่าเชื่อ 10. อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่า สมณะผู้พูดเป็นครูของตน